สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 26 พฤศจิกายน 2568 17นาฬิกาแจ้ง2ข่าวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบครับ ข่าวที่1ครับกระทรวงการคลังเล็งทำโครงการคนละครึ่งภาคพิเศษ ช่วยน้ำท่วมภาคใต้ พร้อมชงครม.สัปดาห์หน้า ออกแพ็กเกจการเงินช่วยผู้ประสบภัย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก สำนักข่าวเดลินิวนะครับ ข่าวออนไลน์ของเดลินิวลงข่าวเราก็ขออนุญาตนำมาอ่านต่อให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังดังต่อไปนี้นะครับ นายเอกนิติ ทันประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เตรียมออกแพ็กเกจ ทางการเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้โดยใช้งบประมาณจากงบกลางที่มีอยู่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาในรายละเอียดคาดว่าจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าเบื้องต้นแพ็กเกจจะมีแนวทางเช่นการพักหนี้ ลดดอกเบี้ยการใช้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ การขยายเวลาการ ยื่นแบบชำระภาษี นอกจากนี้กำลังออกแบบโครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับกลุ่มผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตเช่นเดิมได้เร็วขึ้น นายเอกนิติกล่าวว่าสัปดาห์หน้าจะเสนอแพ็กเกจช่วยเหลือ SME โดยจะมีโครงสร้างค้ำประกันสินเชื่อให้ ซึ่งร่วมมือกับบสย.และแบงก์เฉพาะกิจและธนาคารแห่งประเทศไทยจะร่วมมือกับสมาคมธนาคารไทยโดยจะใช้เงินที่เหลือจากโครงการคุณสู้เราช่วย มาช่วยค้ำประกันสินเชื่อให้แก่ SME ซึ่งขณะนี้เหลือวงเงิน 1.5 หมื่นล้านบาทขณะเดียวกันเราจะเร่งคืนภาษีให้ SME เร็วขึ้นเพื่อให้ SME มีสภาพคล่อง รวมถึงมีกองทุนเพิ่มขีดความสามารถของ BOI ให้เงิน ให้เปล่าไม่เกิน100 ล้านบาทต่อรายเพื่อให้ SME ปรับปรุงธุรกิจรับเทคโนโลยีสมัยใหม่อันนี้ก็เป็นข่าวจาก Daily News ลงข่าวก็ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily News นำมาอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ ข่าวที่2วันนี้ครับ พรุ่งนี้ครับวันที่27พฤศจิกายน2568ชาวไร่อ้อยจะได้รับ เงินช่วยตัดอ้อยสด31บาทต่อตันโอนเข้าธนาคารธกสนะครับเขาบอกว่าเริ่มโอน27พฤศจิกายน68ก็แสดงว่าอาจจะได้รับไม่พร้อมกันนะ โดย รายงานข่าวจากเพจโรงน้ำตาลแห่งประเทศไทยระบุว่า31บาทต่อตันนี้คนที่จะได้รับโอนก็คือคนที่เคยได้รับการโอนเงินช่วยตัดอ้อยสด69บาทต่อตันมาแล้วจึงจะได้รับการโอนเงิน31บาทต่อตันนะครับส่วนคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยค่าตัดอ้อยสด69บาทต่อตันแต่ยังไม่ได้รับเงิน69บาทต่อตันอันนี้31บาทต่อตันก็ยังรอครับ คือจะต้องได้รับการโอนเงิน69บาทต่อ69บาทต่อตันก่อน แล้ว เขาจะส่งรายชื่อไปกอน.อีก 31 บาทต่อตันจึงจะได้รับการโอนเงินรอบถัดไปนะครับ ซึ่ง คนที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน ตัดอ้อยสด 69 บาทต่อตันนี้นะครับ เดิมเนี่ยหมดเขตการจ่ายตั้งแต่ 30 กันยายน 68 แต่ยังมีคนไม่ได้รับเงิน ล่าสุดรัฐบาลก็ขยายเวลาออกไป ให้จ่าย 69 บาทต่อตันในคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 68 นะครับ นี่แหละ คนที่ยังไม่ได้รับ 69 บาทต่อตัน เมื่อได้รับ 69 บาทต่อตันก่อน รอบถัดไปจึงจะได้ 31 บาทต่อตันนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะเริ่มได้เงิน 27 พฤศจิกายน 68 31 บาทต่อตัน ก็คือคนที่ได้ 69 บาทต่อตันมาก่อนหน้านี้นะครับ จึงจะได้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ 69 บาทต่อตัน ต้องรอให้มีการโอน 69 บาทต่อตันก่อน แล้วรอบต่อๆไปจึงจะได้ 31 บาทต่อตัน อย่างไรก็ตามในการโอนเงิน 69 บาทต่อตันในส่วนที่ยังไม่ได้และ 31 บาทต่อตันในส่วนที่ยังไม่ได้ เขาจะเคลียร์ให้แล้วเสร็จก่อน 31 ธันวาคม 2568 นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ